แล้วสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยแก่เจ็บตายไหม แก่เจ็บตาย สัตว์นรกตายแล้วไปเกิดที่ไหน พระองค์บอกเกิดเป็นสัตว์นรกต่อ หรือเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพีทั้งโลก ส่วนสัตว์นรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยที่หลุดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดานั้น มีจำนวนเพียงแค่เศษดินปลายเล็บพระองค์ พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอย่างไหนมากกว่ากัน ทั้งโลกมากกว่าใช่ไหม แต่สัตว์นรกลงไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดามีแค่นี้ ที่เหลือเกิดซ้ำ ส่วนมนุษย์และเทวดานั้นเวลาตาย เกิดในสามคติข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพี มนุษย์และเทวดาที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือมาเป็นเทวดาซ้ำเนี่ย มีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บ น้อยมากเห็นไหม ดังนั้นนี่คือความจำเป็นที่โยมจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้